เอา สวัสดีครับ สวัสดีครับต่อกันอีกคลิปเนาะ นะครับ คลิปนี้ก็จะพามาตัดพื้นที่เสมอนะครับหลังจากที่เราตัดพื้นที่เอียงมาแล้วนะครับ คลิปนี้ก็มาตัดพื้นที่เสมอๆนะครับ มาดูนะครับว่ามันจะคุ้มไหมนะครับกับการตัดแบบนี้นะครับ ใครจะได้เปรียบกว่ากันนะครับระหว่างรถไถกับรถแมคโครเนาะนะครับเอามาดูกันพี่น้อง นี่ครับ ตัดเฉียงๆก็ตัดให้แล้วเนี่ย ผมว่ารถไถช้ากว่านะครับเพราะรถไถต้องเดินหน้าถอยหลังเดินหน้าถอยหลังเดินหน้าถอยหลังนะครับแต่ตัวนี้คือปาดไปเลยนะครับปาดเป็นแถวมาเลยนะครับ พื้นที่รัศมีวงกลมได้หมดเลยนะครับเนี่ยนะครับปาดมาได้เลยนะครับเนี่ย แต่รถไถเราต้องตัดเดินหน้าอย่างเดียวเดินหน้าไปแล้วก็เก็บมาเดินหน้าเก็บไปถอยหลังเก็บนะครับ แต่นี่คือปาดเป็นแถวมาเลยนะครับนี่ก็ถือว่าเร็วนะครับเร็วมากนะครับแป๊บเดียวนะครับ เราไม่ได้ถ่ายพี่น้องได้ดูเนาะเมื่อกี้ก็ติดปัญหาสัญญาณนะครับ นี่ คลิปนี้ไม่ดังก็ให้มันรู้ไปพี่น้องนะครับสำหรับเครื่องตัดหญ้าเนาะกับ Kubota KX91-3 ทำเองใช้เองนะครับ กับทีมงานเท่าแก่นะครับนาอองแท็กเตอร์เนาะอจก ทิศอองแท็กเตอร์นะครับจัดจำหน่ายนะครับไม่จัดจำหน่ายพูดเล่นนะครับทำเองใช้เองครับพี่น้องนะครับนี่ ไม่มีปัญหาครับไม่มีสายแตกน้ำมันรั่วนะครับไม่มีนะครับมอเตอร์ไม่มีรอบจัดไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับตัดแบบสบายๆชิวๆนะครับนี่ แต่ว่าตัวนี้รู้สึกว่า ผมจะโดนเปื้อนไปเยอะแล้วครับน้ำฝนคันคายแล้วเขาเรียกว่าคันคายนะครับว่าฝนเพิ่งตกเสร็จนะครับ แสบเนื้อแสบตัวแล้วนะครับก็ น้องก็จัดให้ครับเพราะว่าตามจริงต้องถ่ายตั้งแต่เช้าแล้วนะครับพอดีผมติดธุระอยู่นะครับ เลยมาถ่ายตอนช่วงเย็นๆแล้วเนาะตอนนี้ก็ 18 นาฬิกาแล้วแต่ยังไม่มืดทีบรรยากาศทางใต้เนาะนะครับสุราษฎร์ธานี นะครับ FC ทุกท่านนะครับเดี๋ยวลงทางเพจทาง YouTube เนาะให้ได้ดูกันนะครับ นี่ก็ตัดรอบพื้นเฉียงนะครับเนี่ย ชั่วโมงละพันครับ รับทั่วอาณาจักรครับนี่ ชั่วโมงละพันในยะแล้วแต่ตกลงกันพี่น้องเอาเป็นวันก็ได้นะครับ แล้วแต่ว่ากันนะครับ ก็เป็นต้นแบบนะครับน่าจะเอาไว้ใช้ออกงานออกศึกเหมือนกันนะครับพี่น้องต่อไปนะครับ อันนี้ก็ทำให้ เผื่อลูกค้าสนใจเอาไปตัดนะครับรับจ้างเนาะ ก็เก็บทุกรายละเอียดครับ ไม่มีเหลือครับนี่ เตรียมหมดครับ เตรียมหมดนี่ นะครับลักษณะนะครับที่ทำก็อยู่ตรงนี้นะครับนี่ นะครับนี่ เร็วครับไม่ต้องห่วงรอบโน่น ทรานส์ฟอร์เมอร์ครับ ก็เห็นนะครับนี่ นะครับนี่ นี่พับเก็บ นะครับนี่ นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่า มันเป็นยังไงกลไกยังไงเนาะ โอ้
นี่ไง
ตัวไหนครับน้อง
นี่น้องใส่มา
อ๋อ ว่าไอ้ที่ปาดเชือกเมื่อกี้นะ
นี่ เนี่ย
ครับ
ไม่งั้นมันจะมาติดมันจะมาพันตรงเนี้ย
อ๋อครับโอ
นี่
้ แล้วเนี่ย เมื่อก่อนอะไรนะครับน้องที่น้องบอกผมเนี่ย นี่นะครับ มาฟังกัน มาฟังอธิบายก่อนพี่น้องนะครับ ว่าทำไมมันเป็นทรงนี้นะครับทำไมมันเข้ารูปเข้ารอยแล้วนะครับ เอามาฟังกันเหตุผล นะครับ นี่ เมื่อก่อนอันนี้ก็ไม่มีนะครับเมื่อก่อน อันนี้ก็เสมอกันนะครับเมื่อก่อน อันนี้ก็เข้านี่นะครับเข้านี่นะครับสายนี้ไม่มีไปโน่นนะครับเมื่อก่อนนี่ ทีนี้ก็เสร็จสมบูรณ์นะครับนี่ คือ อันนี้จบหมดแล้วครับน้อง
จบมาแล้ว
จบหมดแล้วครับ อันนี้ก็เข้าถังไฮดรอลิก
กับถัง
กับถัง สายนี้ก็เหมือนเดิมครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวฟังน้องอธิบายให้ฟังก่อน บางคนก็จะสับสนอยู่ไม่ใช่บางคนหรอกผมเนี่ยแหละสับสน เพราะผมยังไม่เห็นถังน้ำมันอยู่ โอ้ โหตัดบายจริงนะครับน้อง
นี่ เป็นกลับมานี่กลับเข้าถัง มาใส่รูเติมเลยไม่ต้องเจาะไม่ต้องอะไร
โอ้ ใส่รูเติม แล้วเวลาเติมต่อไปเติมที่ไหนครับน้อง
เวลาจะเติมแล้วก็ถอดสายนี่ออกแล้วก็หมุนหมุนออกแล้วก็เติมไปแค่นั้นเอง
อ๋อน้องทำเป็นเกลียว โอ้โหครับ
พอดีเกลียวแป๊บมา พอดี
เกลียว1 นิ้ว
แป๊บนิ้วพอดีเลย
โอ้
<laughs> ไม่ต้องลงทุนอะไรมาก
ผมก็สงสัยอยู่ตอนแรกนึกว่าน้องเชื่อมน้องบอกว่าเชื่อม
เป็นเชื่อมไงแป๊บใส่มาเชื่อมอุดเนี่ย
อ๋อแค่ถอดนี่ออกปุ๊บก็หมุนเกลียวออกได้แล้วเติม อ๋อมันก็ไหลกลับมานะครับ
เนี่ยสับพันเนี้ยมันจะหมุนได้ทางซ้ายทางขวาถ้าว่ายกขึ้นมาข้างบนเนี่ยมันจะได้ทางเดียว
ครับ อันนี้คือ
นี่ two way สองทาง
อ๋อ แต่ว่าไปนี่ไปทางเดียวใช้ทางเดียว
ถ้ายกขึ้นมานี่ two way เนี่ย
ครับ ก็ตัดได้ทางเดียว
ทางเดียว
อ๋อ อ๋อปึ๊บ โอ้ แล้วไอ้ตัวนั้นสองสายก็กลับมาที่เดิมไอ้นะครับน้อง ไอ้ตัวเนี้ยที่ว่าน้องบอกผมนะครับโอ้ กลไกก็คือถ้ามันหนักมันอะไรปุ๊บมันก็จะวิ่งกลับถัง
เนี่ยถ้าเราว่า ทำให้ซินไม่แตกมันก็กลับมา
ครับ โดยที่ว่าไม่ต้องอะไรมากมายนะครับน้องใช้สายยางปกตินี่ โอ้โห อันนี้ก็น้ำมันวิ่งปกติ
นี่มันเข้าเส้นนี้เข้าเส้นนี้
ครับ เข้าเส้นนี้
เราผ่านมอเตอร์ให้ทำงานแล้วก็กลับเส้นนี้
ครับ
แต่หากว่าน้ำมันล้นเกินความจำเป็นมันก็
ไหลกลับ
ไหลกลับถัง
โอ้ แต่ถ้าเมื่อก่อนก็คือเราใส่นี่นะครับน้อง
แต่ก่อนมันกลับใส่ร่วมเลย
ใช้ร่วม ให้มันกลับไปด้วย
ตีนทนไม่ไหว
มันแรงเกินมาเนี่ยก็ถูกนะครับน้องมันคล้ายๆว่ามันไม่มีที่ไปเวลามันแรงสุดมันก็
มันกลับถังนั่นแหละแต่ว่าพอกลับไปแล้วมาเอาไปทำงานร่วมกับตัวอื่นทีนี้มันกลับไม่สะดวกไม่คล่อง
ครับ ครับ แต่ตัวนี้คือถ้ามันล้นปุ๊บล้นจากการทำงานเหนื่อยปุ๊บก็กลับไปที่นะ
เกินถ้าเกินกำลังเกิน limit
ครับ เนี่ยอีกอย่างอีกตัวนี้ก็เข้าใจนี่ตัวนี้ ถ้าเราทำเสมอปุ๊บตัดไม่ได้
ตัดที่แคบตัดที่แคบลำบาก
ตัดที่แคบไม่ได้
ติดรั้วมัน
เพราะติด ผมเห็นแล้วเมื่อกี้น้องตัดได้สบายเลยแต่ถ้าว่าเราทำเหมือนเดิม
นี่ มันเฉียดต้นไม้ได้เลยเนี่ยสมมติว่าตัดเฉียดกำแพงเฉียดอะไรนี่
ครับ โอ้ ออกงานได้แล้วครับน้องแบบนี้
ไม่เอา
<laughs> จบแล้วจบแล้วจบทุกอย่าง จบแล้วครับนี่นะครับ เห็นแล้วเนาะนะครับก็ไปทำเอาเองเด้อนะครับไม่มีตอบไม่มีบอกนะครับ ถ่ายให้ดูแล้วว่าอยู่ตรงไหนตรงไหนนะครับ นี่ ติดกับ Kubota KX91-3 โอ้ อะไรครับน้อง ถึงตรงนี้ถึงไอ้สายยางเนี่ย โอ้ย กินง่ายจริงครับเอาสายยางเลยพี่น้องนะครับ เขาเรียกว่ากินง่ายเลยนะครับนะ คลิปนี้ก็มาบอกแล้วเนาะกลไกก็มอเตอร์ธรรมดา มอเตอร์ก็ใบมีดตัดรถไถธรรมดานะครับอุปกรณ์ชุดนี้นะครับนี่ใส่โช้คใส่อะไร ตัดแปลงเองใช้งานได้ทั้งวันวันนี้ก็ตัดทั้งวันนะครับน้อง
ตัดพักเดียว
พักเดียว แต่ว่ารู้สึกว่า เอา เลยครับ โอเค กลับบ้านครับทีนี้เสร็จแล้วนะครับก็อธิบาย ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดูกันแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะกลับนะครับหลังจากสาธิตให้เสร็จสับแล้วเนาะนะครับ จบทุกอย่างนะครับไม่มีอะไร ไขข้อข้องใจแล้วเนาะนะครับ ใครอยากทำนะครับหรืออยากอะไรนะครับกดมาติดตามกด Subscribe ก่อนนะครับ วันไหนถึงหมื่นนะครับ ถึงหมื่น sub นะครับถึงจะบอกเนาะนะครับลุ้นกันก่อน นะครับแล้วจะบอกที่อยู่นะครับบอกที่ทำเนาะ นะครับลุ้นๆนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับลุ้นให้ถึงหมื่น sub หน่อยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ ตั้งใจทำ YouTube นะครับ เผื่อมีคนกดติดตามเนาะชอบคลิปงานพวกเรานะครับ จะได้เห็นอะไรอีกเยอะนะครับที่ยังไม่ได้เปิดเผยนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับกับต้าเเมคโคสะเมิง Excavator นะครับ ดูได้ทั้ง YouTube นะครับทั้งเพจนะครับลงได้2ช่องทาง TikTok นะครับโอเค แล้วพบกันใหม่ครับ ลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบายกับทีมงานน้าอองแท็กเตอร์นะครับกับพี่เดียวอยู่ครบนะครับ ขาดเซเล่นะครับวันนี้ เนี่ยตัดได้หมดครับเนี่ยเดี๋ยวให้ดูก่อนแค่นี้ตัดได้หมดทุกที่เลย ซอกเล็กๆน้อยๆเข้าได้หมดครับ โอเคครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย